เปิดประวัติสเตฟาน อีสเลอร์ ชายหนุ่มผู้เป็นกำลังใจให้ไอซ์ปรีชญาในวันที่ท้อแท้ เรียกได้ว่าเป็นหนุ่มฮอตอีกคนเลยทีเดียวสำหรับหนุ่มลูกครึ่งสุดเท่ สเตฟาน อีสเลอร์ หนุ่มโปรไฟล์หล่อโปรไฟล์ดีลูกครึ่งไทย สวิตเซอร์แลนด์ พร้อมด้วยตำแหน่งแฟนหนุ่มของดาราสาวสวย ไอซ์ปรีชญา ที่เชื่อว่าหลายคนต้องบอกว่าคู่นี้เหมาะสมกันสุดๆ ถึงแม้ทั้งคู่จะมีไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างกันแต่ความต่างก็ทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้ลงตัวสุดๆ จนทำให้หลายคนอยากจะรู้จักหนุ่มสเตฟานคนนี้ให้มากขึ้น สำหรับแฟนหนุ่มของไอซ์ปรีชญามีชื่อว่าสเตฟาน อีสเลอร์ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง เป็นลูกครึ่งไทย สวิตเซอร์แลนด์ โดยคุณพ่อเป็นชาวสวิส ส่วนคุณแม่เป็นคนจังหวัดอุบลราชธานี มีพี่ชายหนึ่งคน เรียนจบด้านอิเล็กทรอนิกส์และทำงานให้กับบริษัทซัมซุงที่สวิตเซอร์แลนด์ แต่ชื่นชอบด้านดนตรีมากกว่า จึงตัดสินใจเบนเข็มมาทำงานด้านดีเจเต็มตัว โดยเขาเปิดเผยว่าเริ่มฝึกเป็นดีเจตั้งแต่อายุ สิบสาม ปี โดยสเตฟาน อีสเลอร์ เกิดและโตที่สวิตเซอร์แลนด์ และเพิ่งย้ายกลับมาอยู่ที่ประเทศไทยได้เพียง สี่ ปี ปัจจุบันเขาเป็นทั้งศิลปินและดีเจ โดยใช้ชื่อในวงการว่า เอส ที วัน โด่งดังในแวดวงดีเจเปิดแผ่น และได้ร่วมงานกับศิลปินอินดี้มากมาย ซึ่งต้องบอกว่าสเตฟาน อีสเลอร์ เป็นหนุ่มติสท์คนหนึ่งเลยทีเดียว เขาหลงใหลในศิลปะบนร่างกายมากๆ โดยสักเต็มทั้งสองแขนและลำคออีกทั้งยังมีรอยสักที่ขาอีกด้วย ทั้งนี้สเตฟาน อีสเลอร์คบหาดูใจกับไอซ์ปรีชญามาประมาณหนึ่งปีแล้ว โดยทั้งคู่เจอกันครั้งแรกเมื่อประมาณสามปีก่อน ขณะที่พาสุนัขไปเดินเล่น ซึ่งตอนนั้นหนุ่มสเตฟานมีแฟนอยู่แล้ว ต่อมาเมื่อโสดมาได้สักพัก เขาก็เห็นรูปของสาวไอซ์ในอินสตาแกรมจึงทักข้อความไปหาและเริ่มสานสัมพันธ์กัน กระทั่งวันที่ไอซ์ปรีชญาส่งรูปไปว่าอยู่ที่โรงพยาบาล สเตฟาน อีสเลอร์ที่ตอนนั้นอยู่เมืองนอกก็ตัดสินใจบินมาหาเธอที่ประเทศไทยทันที ซึ่งหลังจากคบหาดูใจได้หลายเดือน สเตฟานก็ได้โพสต์รูปคู่ในอินสตาแกรมส่วนตัวครั้งแรกเมื่อเดือนตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ต่อมาสาวไอซ์ก็ลงรูปคู่เปิดตัวในเดือนธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขณะที่ทั้งคู่ไปเที่ยวที่ประเทศสหรัฐอเมริกาด้วยกัน ก่อนที่จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการด้วยรูปอวยพรวันเกิดแฟนหนุ่มเมื่อเดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก